แค่หนังสือเล่มเดียวเนี่ยคือเรายังไม่มีใช้เลยยังยังไม่มีโอกาสได้ถือดินสอแท่งหนึ่งอะที่ที่ราคามันไม่ได้เยอะเลยแต่เราไม่มีโอกาสได้ถืออะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อทีไรมาเยอะนะคะจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ คณะวิทยาลัยฝึกหัดครูเอกจิตวิทยาค่ะปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัท เอ็ม คิว ดี ซี Courtesy Service Corporation ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการโครงการ Wisdom ค่ะ ว่าทางบ้านนะคะทางครอบครัวมีฐานะที่ยากจนเพราะว่ามีพี่น้องอยู่สามคนอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องแบ่งกันกินแบ่งกันใช้อะไรอย่างเงี้ยก็พ่อแม่ก็ลำบากอะค่ะทำงานเป็นชาวไร่ชาวนามันก็มีความฝันที่อยากจะเรียนหนังสือสมุดกอไก่อะไรอย่างเงี้ยคือเราอยากเขียนอยากระบายสีเหมือนคนอื่นนะคะแต่ไม่มีโอกาสหนังสือเล่มเดียวเนี่ยคือเรายังไม่มีใช้เลยยังยังไม่มีโอกาสได้ถือ ดินสอแท่งแท่งหนึ่งอะที่ที่ราคามันไม่ได้เยอะเลยแต่เราไม่มีโอกาสได้ถืออะค่ะ เราก็ได้มีโอกาสไปคุยกับพ่อกับแม่ว่าเราเนี่ยอยากเรียนหนังสือก็คืออยากเรียนให้สูงแล้วก็จะได้ช่วยช่วยดูแลพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นจำได้ว่าประมาณอายุหกขวบค่ะก็ได้มีโอกาสมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดสระแก้วจังหวัดอ่างทองค่ะเป็นโรงเรียนที่มีค่าใช้จ่ายฟรีทั้งหมดแล้วก็ดูแลทั้งเรื่องกินเรื่องนอนเรื่องทุกเรื่องอะค่ะที่เป็น ของชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอจบม.ปลายเนี่ยพี่ๆมูลนิธิอะค่ะเขาก็เข้ามาคุยให้คำปรึกษาว่าถ้าอยากเรียนต่อเนี่ยมูลนิธิเนี่ยเขาจะมีทุนการศึกษาให้กับเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ทำให้แบบว่าเราแบบปลื้มอะค่ะแล้วก็แบบรู้สึกภูมิใจมากแล้วก็อบอุ่นทุกครั้งที่แบบพี่ๆเขาเข้าเข้ามาแบบ ช่วยเหลือไม่ไม่ว่าจะเป็นการให้กำลังใจหรือว่าไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาที่ที่ได้รับมอบให้กับเราในทุกๆเดือนที่ที่เราเรียนจบมาได้ในตอนนี้ค่ะจนเรารู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าขาดอะไรเลย ในฐานะที่อยู่ในสมาคมมูลนิธิพุทธรักษานะคะก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะร่วมโครงการหรือว่ากิจการต่างๆนะคะที่จะช่วยเหลือกับสังคมอย่างเช่น มอบทุนการศึกษาก็ดีหรือว่าไปจัดกิจกรรมในที่ธุรกันดารอย่างเงี้ยค่ะก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในนั้นที่ช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็อยากฝากถึงน้องๆทุกคนนะคะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอะค่ะเราต้องเป็นต้นแบบหรือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนรอบข้างของเราให้เห็นว่าการที่เราคิดดีทำดีแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นนะคะมันไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยค่ะถ้าเราไม่มีคุณทรัพย์เนี่ยเราก็สามารถให้กำลังใจหรือว่าให้คำพูดดีๆหรือว่าแนวคิดดีๆให้กับคนรอบข้างได้ค่ะ